สวัสดีครับ เรามาต่อเวิร์กช็อปป้องกันเพิ่มข้อมูลซ้ำนะครับ โดยใช้ mysqli_num_rows และก็เงื่อนไข if else นะครับผมในคลิปก่อนหน้านี้ครับ ผมได้พาใช้ mysqli_num_rows เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ใช้ในการแสดงจำนวนนะครับ ข้อมูลที่ได้จากการ query นะครับ อย่างเช่น หน้า list ตอนนี้นะครับ มีข้อมูลอยู่ทั้งหมด 9 row หรือว่า 9 record ด้วยกันนะครับ ก็จะแสดงข้อมูลตามนี้ครับนี่ครับ ซึ่งตัวโค้ดนะครับก็จะใช้แบบนี้ครับที่เป็นหน้า list นะครับนี่ครับ echo นะครับจำนวนข้อมูลที่ query ได้ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน mysqli_num_rows แล้วก็ในวงเล็บก็เป็นตัวแปร result นะครับผมทีนี้ครับเราจะเอาไปใช้นะครับในการป้องกันการเพิ่มข้อมูลซ้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาทบทวนระบบเพิ่มข้อมูลแบบธรรมดาก่อนนะครับ ระบบเพิ่มข้อมูลครับ อยู่ในหน้าเดียวกัน ถ้าเราคลิกที่ลิงก์เพิ่มข้อมูลนะครับ ก็จะมาเจอหน้าฟอร์มในการเพิ่มข้อมูลนะครับผมนะครับ บอกไว้ก่อนสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกลับไปดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับ ในคลิปจะมีสอนเป็น step step มาเรื่อยๆนะครับผมซึ่งคลิปย้อนหลังดูได้ที่ไหนนะครับ ดูได้ที่ Channel devbanban นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับว่าคลิปปรับพื้นฐานอยู่ที่ไหนนะครับ ก่อนอื่นครับคุณเข้ามาที่ Channel ผมก่อน ค้นหาที่ youtube.com นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า devbanban หรือมาตามลิงก์นี้ก็ได้นะครับ มาตามลิงก์นี้ก็ได้ครับ จากนั้นครับเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับ ให้คลิกเปิดดู playlist นี้ครับ สอน php ปรับพื้นฐานการเขียนโปรแกรมภาษา php นะครับผมไปไล่ดูทีละสเต็ปเลยนะครับผมไล่ตามทุกคลิปเลยนะครับทีนี้ครับมาต่อเวิร์กช็อปป้องกันการเพิ่มข้อมูลซ้ำนะครับนี่ครับหน้าฟอร์มในการเพิ่มข้อมูลนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างฟังก์ชันในการป้องกันการเพิ่มข้อมูลซ้ำใช่ไหมครับเราก็ลองมาทบทวนครับว่าในฟอร์มนี้ครับมีการ action ไปที่ไหนนะครับ ขอลองเพิ่มข้อมูลให้ดูก่อนนะครับแล้วก็อีเมล แล้วก็เซฟเซฟเสร็จปุ๊บวิ่งมาหน้านี้นะครับ นี่คือข้อมูลที่เพิ่มมาใหม่นะครับ ทีนี้ครับตอนคลิกเพิ่มข้อมูลนะครับ มีการเรียกใช้งานไฟล์นี้ครับ member form add underscore bt4 คือ Bootstrap เวอร์ชัน4 เปิดฟอร์มนี้ขึ้นมาก่อนครับนะครับ ซึ่งฟอร์มนี้ก็พาทำนะครับมานะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผม ฟอร์มนี้ครับมีการ action ไปที่ไหน action ไปที่ member underscore form underscore add underscore db นะครับ ก็คือไฟล์นี้ครับนี่ครับ ไฟล์นี้ครับ บรรทัดแรกนะครับก็จะมีการ include ไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database ก็คือไฟล์นี้ นะครับผมอย่าลืมไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ อธิบายไว้ละเอียดมากนะครับผม แล้วก็มีนะครับ print r กับ var dump ในการเช็คข้อมูลจากฟอร์ม แล้วก็มีประกาศตัวแปรรับค่าจากฟอร์ม โดยส่งมาเป็น method post นะครับ แล้วก็มี sql statement นะครับในการ insert ข้อมูลเข้าไปในตาราง นะครับผมทีนี้ครับ เราจะลองใช้ print r ในการเช็คข้อมูลที่ส่งมาเป็น method post ดูครับว่าจากฟอร์มมีการส่งข้อมูลอะไรมาบ้างนะครับผมนะครับ refresh หน้าฟอร์มนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ข้อมูลเข้าไปดูครับ นะครับ name ครับ แล้วก็ phone ครับ แล้วก็อีเมลครับ ใส่ นะครับเดาๆไปก่อน คลิก save นะครับ พอคลิก save เสร็จแล้วนะครับ เราใช้ print r ในการเช็คข้อมูลใช่ไหมครับว่า method post ที่ส่งไปจากฟอร์มมันมีการส่ง input ชื่ออะไรไปบ้าง นี่ครับ input username input password name phone แล้วก็ email นะครับนี่คือข้อมูลที่ได้กรอกเข้าไปหรือว่าที่ได้พิมพ์เข้าไป นะครับผม ก็คือขึ้นเพราะว่าเรามีการ พิมพ์โค้ด4บรรทัดนี้ครับ echo pre นะครับ print r method post แล้วก็ exit ไว้ ให้ทำงานถึงแค่บรรทัด 8 เท่านั้น นะครับทีนี้ครับเราจะมาสร้างนะครับฟังก์ชันในการ เช็คครับไม่ให้มีการเพิ่ม username ซ้ำนะครับ พาทำแค่คอลัมน์เดียวนะครับ ไม่ให้เพิ่ม username ซ้ำ นะครับผมเราไปเอาโค้ดในการ query ข้อมูลมาก่อนครับ โค้ดในการ query ข้อมูลครับผมจะ ไปคัดลอกจากหน้า list ที่ได้พิมพ์ไว้ก่อนหน้านี้มานะครับ ตั้งแต่ตัวแปร query ตัวแปร result แล้วก็ echo นะครับ echo ที่เป็น mysqli_num_rows มานะครับผม แล้วก็มาวางต่อ นะครับ ตรงนี้ครับ มาวางต่อจากที่มีการประกาศตัวแปรรับค่าจากฟอร์ม นี่ครับ คอมเมนต์ไว้นิดนึงครับ เช็คข้อมูลซ้ำ นี่ครับ แล้วก็วาง นะครับ วางเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่จบนะครับ ยังต้องมีการพิมพ์โค้ดเพิ่มอยู่นะครับ แล้วก็ exit ไว้ตรงนี้ก่อน นี่ครับ exit ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อไปครับเราจะมาจัดการตัว query นะครับ จัดการตัว query ครับ เพราะว่าเราต้องเอา คอลัมน์ username มาเช็ค นะครับ คอลัมน์ username มาเช็คว่ามันเคยมี username นี้ในตารางไหม ถ้ามีนะครับจำนวนที่เรา echo ออกมา ตรงนี้ต้องเป็น 1 ถ้ามันไม่เคยมีมาก่อน มันต้องเป็น0นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปสร้างเงื่อนไขในการเช็คข้อมูลต่อไป นะครับผม วางโค้ดเสร็จแล้วทำไงต่อครับ ตรง select ครับ เราเปลี่ยนจาก star เป็น username ครับ นี่ครับ ซึ่ง username มาจากไหน มาจากตารางนี้ครับ tbl member นะครับ กลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ สอนเป็น step step มา แล้วก็ค่อยๆไล่นะครับทำมาพร้อมๆกันนะครับผม Select username from tbl member แล้วก็ where ครับ where ด้วย single quote นะครับแบบนี้ก่อน แล้วก็ใน single quote ครับ เราใส่ตัวแปร username ครับ เราต้องการเช็คแค่1คอลัมน์เท่านั้นนะครับ where ด้วยคอลัมน์ก่อนนะครับ username เท่ากับนี่ครับ ย่อโค้ดให้ดูนะครับ แล้วให้ดูใหม่ครับ ประกาศตัวแปร query เท่ากับ double quote select username เพราะว่าเราจะเช็คแค่1คอลัมน์นะครับ from ตาราง tbl_member แล้วก็ where ด้วยคอลัมน์ที่เราจะมาเช็คครับ ก็คือ username เท่ากับนะครับ มี single quote ครอบด้วยเพราะว่า username เป็น string นะครับ แล้วก็ข้างในเป็นตัวแปร username นะครับ ซึ่งตัวแปร username ที่ผมได้ไฮไลท์ไว้มาจากนี่ครับ นี่ครับที่เราได้ประกาศตัวแปรรับค่า method post จากฟอร์มไว้ นะครับ ตัวแปรมีที่มาที่ไปนะครับผม นี่ครับ ส่วน result ตรงนี้เหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยน นะครับecho ตรงนี้ครับ เปลี่ยนจากจำนวนข้อมูลที่ query ได้เป็น จำนวนข้อมูลที่พบแล้วกัน หรือที่ query ได้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกันนะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดอะไร นะครับผม จำนวนข้อมูลที่พบ แล้วก็ echo มา แล้วก็ exit ไว้ก่อน นะครับใช้โค้ดตามนี้เลยนะครับ จากนั้นครับ เราไปดูใน database เรานิดหนึ่งครับว่าตอนนี้มี username อะไรบ้าง นะครับ เห็นไหมครับ มี username ซ้ำเยอะเลยนะครับอย่างเช่นผมจะกรอก username นะครับ ตัว A นะครับ 2 ตัวมา แล้วมาดูกันครับว่ามันจะเจอข้อมูลเท่าไหร่นะครับ back กลับไปหน้าฟอร์มก่อน เราเช็คแค่ username คอลัมน์เดียวนะครับ คอลัมน์อื่นเราจะกรอกยังไงก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วก็อีเมล คลิก save ครับ นะครับ พอคลิก save เสร็จแล้วครับ นะครับ เอา exit ตรงนี้ออกนิดนึงครับ บรรทัด 8 นี่ครับ ให้มีแค่ echo pre แล้วก็ print r เท่านั้น 3 บรรทัด เพราะว่าเรามาเปิด exit ไว้ตรงนี้แล้วนะครับผม save แล้วก็ไป refresh ใหม่ครับ Refresh หน้านี้ใหม่นะครับ refresh ครับ continue เห็นไหมครับจำนวนข้อมูลที่พบ นะครับ2นะครับ แสดงว่ามีนะครับ username ที่เป็น AA ทั้งหมด2 record ด้วยกันนี่ครับ 1 แล้วก็ 2 นะครับผมทีนี้ครับเราลองไปกรอกข้อมูลที่มันไม่เคยมีใน database มาดู นะครับ เฉพาะคอลัมน์ username นะครับ ผมลองกรอกที่ไม่เคยมีนะครับ แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็อีเมลครับคลิก save นะครับจำนวนที่พบ นะครับมันจะเป็นเลข0แบบนี้ครับ นี่แหละครับเราถึงต้องใช้ mysqli_num_rows ในการเช็คครับว่า username ที่เราไป query มานะครับที่ส่งมาจากฟอร์มเนี่ย มันมี username นี้อยู่ในตาราง tbl member ไหมถ้าไม่มีเป็นเลข0นะครับถ้ามีคือเป็นเลข1เป็นต้นไป นะเป็นเลข1ขึ้นไปนะครับ พอเราได้ตัว query มาแล้ว นะครับในขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาสร้างเงื่อนไข นะครับว่าถ้า เจอข้อมูลแสดงว่าข้อมูลมันซ้ำ นะครับไม่สามารถเพิ่มข้อมูลได้ เราก็จะให้มันนะครับตีกลับไปยังฟอร์มเพิ่มข้อมูล แต่ถ้าไม่พบข้อมูลหรือว่าไม่เคยมี username นี้มาก่อนเราถึงจะให้เพิ่มข้อมูลได้นะครับผม เราก็สร้างเงื่อนไขขึ้นมาเลยครับ if else นะครับ if นะครับแล้วก็ไปคัดลอกตัวนี้มาครับ mysqli_num_rows แล้วก็ตัวแปร result นี่ครับ แล้วก็ ถ้าเท่า นะครับถ้า มากกว่า1นะครับถ้ามากกว่า0นั่นแหละครับมากกว่า0แล้วกัน เราจะให้ echo ข้อความนี้ออกมาก่อนครับแล้วก็ else ครับ ถ้าการใช้ mysqli_num_rows ในการเช็คข้อมูลที่ query นะครับมากกว่า0ก็คือเจอข้อมูลซ้ำใช่ไหมครับเราจะ echo ข้อความมาครับ username username นี้นะครับมีคนใช้แล้ว แล้วก็ปิด semi ด้วยนะครับส่วน else คือ echo มาครับ สามารถใช้ user name นี้ได้ นี่ครับ ให้ดูเงื่อนไขทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปเช็คแล้วว่า มันเจอข้อมูล username นี้นะครับในตาราง ก็คือมันจะต้องเจอมากกว่า0ก็คือ1เป็นต้นไปใช่ไหมครับ เราก็คือใช้ตรงนี้ครับเงื่อนไขตรงนี้ครับ ถ้านะครับนับเจอว่ามี username นี้ในระบบหรือ นะครับใช้ mysqli_num_rows เจอมากกว่า0ก็คือ1เป็นต้นไปนะครับเราให้ echo คำว่า username นี้มีคนใช้แล้ว แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือสามารถใช้ username นี้ในการเพิ่มข้อมูลได้นะครับแล้วก็ exit ไว้ก่อนนะครับผมทีนี้ครับ save แล้วก็ refresh continue ครับ เห็นไหมครับสามารถใช้ username นี้ได้ นะครับ username 999 ไม่เคยมีในตารางนี้มาก่อน นะครับเปิดดูแบบ บ้านๆแบบนี้เลยก็ได้เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราลองเพิ่มข้อมูลซ้ำดูครับเราลองไปกรอกข้อมูล username ที่เขามีอยู่ในตารางครับ username นะครับเป็นตัว h นะครับ4ตัว แล้วก็ password ใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ชื่อครับ แล้วก็เบอร์โทรครับเบอร์โทรนะครับ แล้วก็อีเมลครับเราคลิก save ดูครับนี่ครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่า username นี้มีคนใช้แล้วนะครับ เป็นเพราะว่านะครับตัว s 4ตัวตัวนี้ครับดับเบิลคลิกคัดลอกไปก็ได้นะครับ ถ้าเราไป search หานะครับ search หาตรงนี้ครับในตารางครับ คลิก search ตรงนี้ครับ ตรง username ครับ เปลี่ยนจาก like เป็นเท่ากับนี่ครับ แล้วก็ enter ครับ วางแล้วก็ enter เห็นไหมครับ มันเจอ username นี้ในระบบ เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็จะไม่สามารถเพิ่มข้อมูลได้นี่ครับ ไม่สามารถเพิ่มข้อมูลได้นะครับผมโอเคแล้วนะครับ ตัวเงื่อนไข นี่นะครับ เงื่อนไขนะครับ query ข้างบนนะครับ ตามผมไปก่อนนะครับ แล้วก็เงื่อนไขตรงนี้ตามผมไปก่อนนะครับ คุณสามารถกด pause วิดีโอไว้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามได้เลยโอเคนะครับ ในขั้นตอนต่อไปครับ ถ้ามี username ซ้ำนะครับ ในบล็อก if นะครับ ในบล็อก if ตรงนี้นะครับ เราจะให้มีการนะครับ ขึ้นแจ้งเตือน alert แล้วก็เด้งกลับไปหน้าฟอร์มนะครับ เราเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับ เราจะมาใช้ JavaScript ตรงนี้ครับนี่ครับที่เราได้ทำไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ให้คัดลอกตั้งแต่ echo เปิด tag script ไปจนถึงปิด tag script ครับผมนี่ครับ คัดลอกมาก่อนนะครับผม คัดลอกเสร็จเอามาวางนะครับ ต่อจากนี้ครับ enter ครับ แล้วก็วางครับ แล้วก็ copy ข้อความมาครับเอามาใส่แทนตรง alert ครับ เปลี่ยนจาก insert successfully ครับ เป็น username นี้มีคนใช้แล้ว หรืออาจจะพิมพ์ข้อความเพิ่มว่ากรุณาเพิ่มข้อมูลใหม่อีกครั้งนะครับ หรือสมัครสมาชิกใหม่อีกครั้งนะครับ ส่วนข้างบนครับ ลบไปก็ได้ หรือว่าทำคอมเมนต์แบบนี้ก็ได้นะครับลบเสร็จแล้วทำไงต่อ ในส่วนของ Windows Location ครับ เราก็ให้วิ่งกลับไปที่ฟอร์มในการเพิ่มข้อมูลนะครับ ซึ่งฟอร์มในการเพิ่มข้อมูลของเราชื่อว่า member underscore form นะครับ underscore add underscore bt4 นี่ครับนะครับผมพิมพ์ตามนี้ได้เลยทีนี้ครับเราจะมาเช็คอีกทีหนึ่งครับ เช็คข้อมูลซ้ำก่อน ถ้า user ซ้ำให้ alert คำว่า username นี้มีคนใช้แล้ว แล้วก็ให้มันเด้งกลับไปหน้าฟอร์มในการเพิ่มข้อมูลนะครับผมกลับไปที่หน้านี้ครับนี่นะครับ ตอนนี้แจ้งเตือนว่า username นี้มีคนใช้แล้ว เราลอง refresh ครับ refresh ปั๊บ คลิก continue เห็นไหมครับ ขึ้น alert เลยครับ username มีคนใช้แล้ว คลิกโอเคดูครับ เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งกลับมาที่หน้าฟอร์ม นี่ครับวิ่งกลับมาที่หน้าฟอร์มนะครับ ขอลองเพิ่มซ้ำอีกทีหนึ่งครับ ตัว S 4 ตัว นะครับ อันนี้เช็คแค่ username นะครับ คอลัมน์เดียว นะครับ phone แล้วก็อีเมลครับ คลิก save ครับ เห็นไหมครับ username มีคนใช้แล้วคลิกโอเค มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าฟอร์มนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเพิ่มข้อมูลได้ นะครับมาดูที่ database เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับคลิก show all ให้ดูก็ได้นะครับ ข้อมูลก็จะไม่เพิ่มขึ้น นะครับผมโอเคแล้วนะครับสำหรับ เงื่อนไข if ถ้า มีข้อมูลซ้ำ alert คำว่า user นี้มีคนใช้แล้ว แล้วก็ดีดกลับไปที่หน้าฟอร์มเพิ่มข้อมูลนะครับ ต่อไปครับ else ครับ else นะครับผมบล็อกนี้นะครับ else คือ ไม่มีข้อมูลซ้ำ ไม่มี username ซ้ำนะครับ เราก็ให้เขาสามารถเพิ่มข้อมูลได้ตามปกตินะครับผมเราก็ไป คัดลอก ไปคัดมานะครับ ไม่ใช่คัดลอกครับตามที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับ นี่ครับ คัดลอกตามนี้มานะครับ ขั้นแรกครับ insert statement นะครับ sql insert statement จนถึงตัวแปร result เลย นะครับผมคัดมานะครับ แล้วก็มาวางในเงื่อนไข else ครับ นี่ครับ วางแทนนะครับ จัดโค้ดนิดหนึ่ง นี่ครับ else คือข้อมูลไม่ซ้ำนะครับ เพิ่มได้ แต่ถ้า if ข้อมูลซ้ำเราดีดออกไปก่อนเลย นะครับนี่ครับ จากนั้นก็ไปคัดลอกตรงนี้มาครับ ไปคัดมาเหมือนกันครับ ครับที่เป็นตัว alert ครับ มาวางต่อจากตัวแปร result นี่ครับ แล้วก็เช็คปีกกานิดนึงครับว่าเปิดปิดครบไหม แล้วก็ปีกกาตรงนี้ครับเป็นของ else ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะคัดลอกแบบนี้มาก็ได้ครับ แล้วก็มาทำคอมเมนต์ให้รู้ว่า ปีกกานี้เป็นของอันนี้นะนี่ครับ หรือจะพิมพ์ข้อความไปก็ได้ นะครับ แล้วก็ mysqli close นี่ครับ ก็เอามาต่อด้วย นี่ครับ เอามาด้วยนะครับ ใช้เสร็จแล้วก็ปิดการเชื่อมต่อ database นะครับผมด้านล่างไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ เรามาลอง test ดูครับ ขอไล่โค้ดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างบน print r check ว่ามีการส่งข้อมูลมาจากฟอร์มนะครับ ส่ง input อะไรมาบ้าง แล้วก็มีประกาศตัวแปรรับค่าจากฟอร์ม โดยใช้ method post แล้วก็มี query ครับ Select แค่1คอลัมน์ครับ username จากตาราง member แล้วก็ where ด้วย นะครับคอลัมน์ username เท่ากับตัวแปร username นะครับซึ่งตัวแปร username เป็น string มี single quote ครอบด้วย แล้วก็นะครับ result check ตัวแปรที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database แล้วก็ตัวแปร query ครับว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นไหมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับที่ echo คือเช็คว่านะครับใน query เรานะครับเจอข้อมูลกี่ข้อมูล จากนั้นเราก็มาสร้างเงื่อนไขนะครับ if ครับถ้าเจอข้อมูลมากกว่า 0 นะครับก็คือตั้งแต่ 1 ขึ้นไปนะครับ แสดงว่ามี user ซ้ำนะครับ ขึ้น alert ว่า username นี้มีคนใช้แล้ว เด้งกลับไปที่หน้าฟอร์มในการเพิ่มข้อมูล แต่ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่คือไม่มีข้อมูลซ้ำก็สามารถเพิ่มข้อมูลได้ตามปกตินะครับผมอ่ะเรามาลอง test ดูครับอ่ะกลับไปที่หน้าฟอร์มของเราครับอ่ะนะครับ refresh ก่อนนะครับอ่ะลองเพิ่มข้อมูลดูนะครับ แล้วก็ password 999 เหมือนกัน ชื่อ แล้วก็เบอร์โทรครับ แล้วก็อีเมลครับ คลิก save ครับเห็นไหมครับ insert successfully ตามปกติเห็นไหมครับ ข้อมูลเข้ามาแล้ว แต่ถ้าลองพิมพ์ข้อมูลซ้ำดูครับ เฉพาะคอลัมน์ username นะครับลองกรอก username ซ้ำนะครับ password นะครับ ใส่เป็นอะไรก็ได้ แล้วก็ชื่อใส่เป็นอะไรก็ได้แล้วก็เบอร์โทรนะครับ แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็อีเมลคลิก save ครับ ปั๊บนะครับ เห็นไหมครับ username นี้มีคนใช้แล้วนะครับ คลิกโอเคครับก็จะเด้งกลับมาที่หน้าฟอร์มนะครับ แล้วก็ข้อมูลก็จะไม่เข้าครับเข้าแค่นะครับเลข9 4ตัวครั้งแรกเท่านั้นนะครับผมลองดูอีกสักคนหนึ่งครับนี่ครับ username นะครับcopy มาลองดูนะครับลองใส่ข้อมูลซ้ำอีกทีหนึ่งครับ password name แล้วก็ phone แล้วก็อีเมล คลิก save นะครับ เห็นไหมครับ username นี้มีคนใช้แล้ว ไม่สามารถเพิ่มข้อมูลได้ คลิกโอเคนะครับผมก็จะไม่สามารถเพิ่มข้อมูลได้นะครับผมนี่ครับ ไม่มีข้อมูลเพิ่มนะครับ แต่ถ้านะครับพิมพ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ พิมพ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ username นี้ไม่เคยมีมาก่อนนะครับนะครับทำให้เพิ่มได้ครับ คลิก save ครับเพิ่มข้อมูลได้เห็นไหมครับผม ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมให้ดูโค้ดอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับที่สำคัญคือในบล็อกนี้เลยโอเคนะครับสำหรับการประยุกต์ใช้นะครับตัว mysqli_num_rows นะครับมานะครับช่วยเช็คเงื่อนไขครับแล้วก็ใส่เงื่อนไข if else เข้าไปว่าถ้าเจอข้อมูลที่เป็น User ซ้ำจะไม่สามารถเพิ่มข้อมูลได้ นะครับ แต่ถ้าไม่ซ้ำก็สามารถเพิ่มข้อมูลได้ตามปกติ นะครับผมอ่ะลองเวิร์กช็อปให้กับตัวเองเยอะๆนะครับ เป็นสิ่งที่นะครับเป็นเทคนิคที่สามารถเอาไปทำมาหากินได้จริงๆนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำระบบได้จริงๆนะครับผมอ่ะในเวิร์กช็อปต่อไป ก็จะเป็นระบบอัปโหลดไฟล์ลง Database ครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ไปยังนะครับระบบของเราด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ